สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันเหมือนเดิมฮะกับผมปาล์ม3บาท5บาท ในทุกเช้าครับกับการอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจของเชลซีที่เกิดขึ้นในรอบค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ แน่นอนควันหลงหลังเกมคาราบาวครับและชิงชนะเลิศก็ยังมีมาฝากนะครับรวมไปถึงเรื่องของกุนซือมาริโซ โปเชตติโนมีขยับ เกี่ยวกับเรื่องว่าที่กุนซือใหม่เหมือนกันไปติดตามอัปเดตกันได้ในวันนี้นะครับแต่ก่อนอื่นเลยครับขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาเรดเลมอนโซดาแล้วก็บ๊วยเลมอนโซดาครับมีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะฮะใครอยากสดชื่นตลอดในการทำงานหรือว่าการเดินทางก็แนะนำเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาเลยนะครับแล้วก็ฝากด้วยสำหรับกิจกรรมสิงห์ World of Football Skill Challenge ครับย้ำเลยฮะสมัครด่วนเลยใครที่อยากจะไปเตะฟุตบอลที่ Stamford Bridge หรืออยากจะไปสัมผัสบรรยากาศใน The Bridge ครับนัดสุดท้ายของฤดูกาลเชลซีพบกับทางบอร์นมัธนะครับก็รีบสมัครด่วนนะฮะรายละเอียดเพิ่มเติมครับที่ Facebook Fanpage ของสิงห์ World of Football นะครับ แล้วก็ขอบคุณทาง Suzuki ครับกับแคมเปญสุดพิเศษต้อนรับปีมังกรกับ Suzuki Platinum Deal ครับดีลคุ้มขั้นสุดออกรถยนต์ Suzuki วันนี้ขับฟรีไปเลย90วันพร้อมส่วนลดสูงสุดอีก 50,000 บาทรายละเอียดเพิ่มเติมครับไปดูกันได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ ข่าวที่น่าสนใจครับโอ้โหขออนุญาตแบบไปกันเร็วๆเลยเพราะว่ามีข่าวเยอะพอสมควรนะฮะวันนี้ก็มีภาพของโรเมโอลาเวียลงซ้อมอย่างต่อเนื่องนะภาพเขานี่กำลังสัมผัสที่บอลครับแต่ไม่รู้ว่าจะกลับมาซ้อมได้เมื่อไหร่หรือว่ากลับมาลงเล่นได้เมื่อไหร่นะฮะอันนี้เป็นการซ้อมแบบอาจจะแยกเดี่ยวนะฮะยังไม่ได้ซ้อมแบบ full option นะครับ ขณะที่ Daily Mail ครับรายงานเมื่อช่วงดึกที่ผ่านมาบอกว่าเชลซีเนี่ยให้ความสนใจรูเบน อโมริมนะกุนซือของ Sporting Lisbon ซึ่งนะฮะผมก็เข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยรูเบน อโมริมเนี่ยเป็นโค้ชที่เล่นเกมรับแบบหลัง3นะครับเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่ถ้าอโมริมมาเนี่ย เชลซีจะกลับไปเล่นเป็นกองหลัง3อีกครั้งก็เป็นไปได้ขณะที่ Daily Mail รายงานว่าตอนนี้มาริโซ โปเชตติโน่ครับต้องเผชิญกับการแข่งขันที่สำคัญครับเพื่อกำหนดอนาคตของตัวเองกับเชลซีกับการพาทีมไปเล่นยุโรปในปีหน้า ซึ่ง Daily Mail ก็บอกว่าแหล่งข่าวใกล้ชิดกับเจ้าของทีมเชลซีระบุว่าสโมสรเนี่ยก็ได้เริ่มมองหาเรียกว่าโค้ชคนใหม่ที่มีศักยภาพเพื่อมาแทนที่ของโปเชตติโน่หากทั้งสองฝั่งแยกทางกันนะครับ ขณะเดียวกันฮะแมตต์ลอก็บอกว่าอนาคตของมาร์คคูคูเรย่าและคอนอร์ กัลลาเกอร์ในทีมเหมือนจะไม่มีความแน่นอนในขณะนี้และเชลซีกำลังมองหาวิธีโละชาโลบากับโบรย่าออกจากทีมนะครับคือถ้าดูฟอร์มชาโลบาล่าสุดเนี่ยผมว่าก็ยังขายทำเงินได้นะสัก15 ล้าน20 ล้านส่วนโบรย่าเนี่ยจากที่ปล่อยยืมไปฟูลแลมเนี่ยดูทรงได้ปล่อยถาวรแน่นอนนะฮะ ส่วนจาคอบซินเบิร์กจากการเดียนครับบอกว่ามีเสียงจากภายในลอยออกมาจากสแตมฟอร์ดบริดจ์แล้วครับว่าโปเชติโน่อยู่ระหว่างการพิจารณาแม้ว่าจะเพิ่งมาถึงเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วก็ตามแหล่งข่าวที่อยู่ในตำแหน่งที่ดีได้เนี่ยคาดการถึงความแตกแยกหากเชลซีกำลังแย่อยู่ในอันดับที่ 11 ของ Premier League ความคาดหวังขั้นต่ำคือรอบคัดเลือกของฟุตบอลยุโรป ขณะเดียวกันครับแมตต์ลอก็บอกว่าเชลซีสามารถจ่ายค่าชดเชยเพื่อรับพนักงานอีกคนจากไบรตันแต่ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่อูไนเอเมรี่จะยอมสละการคุมทีมแอสตันวิลล่าเพื่อเข้าร่วมเชลซีและเรียกว่า ต้องรอดูครับว่าสุดท้ายจะมีความเป็นไปได้หรือเปล่า ขณะเดียวกันครับก็มีรายงานว่าเชลซีอาจไม่ได้ดีมากพอที่จะปฏิเสธอีกต่อไป เกือบทุกวงการเกือบคนในวงการของฟุตบอลคิดว่าเชลซีจะเจอกับกฎ P&S นะครับและโทษที่อาจจะโดนเกี่ยวกับช่วงของยุคโรมันอับราโมวิชคืออาจจะมีโอกาสที่จะถูกตัดคะแนน ขณะเดียวกันแมตต์ลอก็รายงานบอกว่าบางคนในสโมสรเชลซีเนี่ยได้คาดการณ์ว่ามิเคโลมูดริกครับอาจเป็นหนึ่งในนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีเมื่อโปเชติโน่มาถึงในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาซึ่งเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ยังคงมีคำถามเกี่ยวกับการตัดสินใจของเขาคือหลายคนคิดว่ามูดริกเนี่ยยอดเยี่ยมตอนอยู่กับชัคตาร์โดเนต แล้วพอชมาเนี่ยจะปลุกมูดริกได้แต่ปรากฏว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ขณะเดียวกันแมตต์ลอครับรายงานว่าไม่ว่าจะเป็นการบอกกับเขาอย่างชัดเจนหรือไม่กับตอนที่ได้รับการแต่งตั้ง เป้าหมายขั้นต่ำของโปเชติโน่ คือการผ่านเข้าไปเล่นในฟุตบอลยุโรปนะซึ่งเพิ่มความสำคัญให้กับเกม FA คัพในคืนวันพุธกับลีดส์ยูไนเต็ดพูดง่ายๆว่าบอร์ดบริหารเนี่ยนะฮะวางเป้าหมายว่าจะต้องกลับไปเล่นยุโรปเพราะฉะนั้นเมื่อตกรอบคาราบาวคัพแล้วนะฮะตอนนี้โฟกัสต่อไปก็คือ เกม FA คัพ ในวันพุธกับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งแมตต์ลอก็รายงานช่วงดึก บ้านเรานะครับเมื่อวานนี้นะบอกว่าเป้าหมายขั้นต่ำของโปเชติโน่ในฤดูกาลนี้คือการผ่านเข้ารอบฟุตบอลยุโรปโปเชติโน่รู้ดีว่าเขาจะเจอกับความกดดันหากเชลซีพลาดโควต้าตรงนี้ ขณะเดียวกันครับก็เมื่อวานนี้มีรายงานว่า ทางเชลซีได้จ้างโอเว่นอีสต์วูดครับให้เป็นผู้นำโครงการเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และอัตลักษณ์ของสโมสรซึ่งจะส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์และศูนย์ฝึกซ้อมคอปแฮมก่อนหน้านี้นักเตะชาวนิวซีแลนด์เคยร่วมงานกับทีมชาติอังกฤษของเกเรต เซาเกตอยู่หลายปีนะครับ ขณะเดียวกันก็มีบทสัมภาษณ์อื่นๆที่น่าสนใจฮะทางดาเรนเบนครับอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษบอกว่าเอ็นโซ เฟอร์นันเดสครับสำหรับเงินที่เชลซีจ่ายไปเนี่ยเขามีอัตราการจ่ายบอลที่แย่ที่สุดที่ผมเคยเห็นมาแม้แต่การจ่ายบอล5หลานิดหน่อยหรือว่า10หลาเพื่อให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ย เขาสามารถ control อะไรได้และทำอะไรได้บ้างซึ่งเขามองว่ามันแย่มากๆนะฮะคือเขามองว่าการจ่ายบอลของเอ็นโซ เฟอร์นันเดสเนี่ยไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ ขณะเดียวกันก็อลันเชียเรอร์ครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์ บอกว่าไม่มีอะไร จะไปโทษเรื่องความโชคร้ายครับเกี่ยวกับการพลาดโอกาส นะฮะคุณสร้างมันขึ้นมาครับคุณต้อง นะฮะ พยายามนะฮะหากคุณทุ่มเงินมหาศาลมากมายขนาดนั้นกับผู้เล่นแต่คุณไม่มีกองหน้าระดับแนวหน้า คุณควรจะต้องมีครับมีแต่ตัวเองเท่านั้นแหละที่จะต้องถูกตำหนินะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ทางอลันเชเรอร์ออกมาบอกนะฮะคือจะไปโทษดวงไม่ได้อะคือคุณไม่เฉียบขาดเอง นะฮะ ขณะเดียวกันดาเรนเบนก็บอกว่าเขารู้มาว่าแฟนเชลซีเนี่ยหลายๆคนต้องการให้จอร์จินโญ่ย้ายออกไปครับเขาคงจะดีกว่านี้มากถ้าอยู่ในสถานการณ์แบบเมื่อวานคือถ้าจอร์จินโญ่อยู่สถานการณ์น่าจะดีมาก นะฮะแล้วก็น่าจะดีมากกว่าไคเซโดแม้แต่มาโตโควาซิชคุณไม่สามารถบอกได้ว่าจอร์จินโญ่และโควาซิชไม่ใช่แบบนั้นนะครับ หรือว่าดีกว่าไคเซโดและเอนโซ เฟอร์นันเดสนะครับก็ความเห็นนั้นมันผ่านไปแล้วนะฮะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ นี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับเรื่องของรูเบน อโมริมเพื่อนๆมองว่าอย่างไรกันบ้างอยากได้เข้ามาแทนโปเชตติโน่หรือเปล่าแล้วก็หมดเวลาของโปเชตติโน่หรือยังนะครับก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้แล้วก็ฝากทิ้งท้ายย้ำนะฮะว่าเหลืออีก5ที่สุดท้ายแล้วครับใครอยากจะไปชมเกมเชลซีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในราคาเหลือเพียงแค่ 145,000 บาทรีบด่วนนะครับเพราะว่าเราจะปิดรับภายในปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้นะฮะอีกไม่กี่วันสาเหตุที่ต้องปิดรับเนี่ยเพราะว่ามันมีเรื่องการทำวีซ่าครับเดี๋ยวนี้วีซ่าใช้เวลาไม่นานมากคืออย่าชะล่าใจครับว่าเฮ้ยเดี๋ยวค่อยสมัครตอนมีนาคมก็ได้ตอนนี้คือเวลาไม่ทันแล้วเพราะว่าเดี๋ยวต้องจ่ายค่าวีซ่าในเขาเรียกว่าวีซ่าด่วนนะครับอาจจะต้องจ่ายเงินเพิ่มกว่าเดิมอีกเพราะฉะนั้นใครสนใจครับรีบโทรมาสอบถามได้เลยฮะที่ 065-158-5165 ของเราเนี่ย5คนก็คือ5คนจริงๆนะฮะเพราะว่าถ้า5คน เข้ามาปั๊บแล้วเราปิดทันทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรีบด่วนเลยนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วฮะเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผม DJPalm พสิทธิ์ครับ ตอนนี้ผมอยู่กับนักฟุตบอลของสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ด คุณเจชนาทิพย์ คุณเจนเจนรบ และคุณอินส์ชวัต วันนี้พวกเรามารวมตัวกันแบบนี้ แน่นอนว่ามีกิจกรรมดีๆ มาฝากคอบอลบอกเลยครับว่างานใหญ่ใหญ่ขนาดไหนครับคุณเจครับ
ใหญ่มาก ๆ ครับ สิงห์ World of Football Skill Challenge ค้นหาสุดยอดทีมจากทั่วประเทศนะครับ ไปท้าดวลกับนักฟุตบอลสโมสรเชลซี
และเชียร์สิงห์บลูแบบติดขอบสนามที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นัดปิดฤดูกาล 2023 และ 2024 ครับ
ในแต่ละ Challenge สมาชิกทีมแต่ละคนจะมีโอกาสคนละ 5 ลูก skill แรกนั่นคือ Passing ทักษะการผ่านบอลไปยังจุดต่างๆ ภายในเวลา 60 วินาที ซึ่งเราจะมีทั้งหมด 5 เป้า แต่ละเป้าคะแนนจะแตกต่างกันออกไป Challenge ต่อไปคือ Shooting ทักษะการยิงประตู มีเวลาให้ 60 วินาทีเหมือนกัน แต่ละเป้าจะมีคะแนนแตกต่างกันไปเช่นเดียวกัน และ skill สุดท้าย Crossbar ทักษะความแม่นยำ เปิดบอลชนคานต้องแม่นมาก ๆ ซึ่งพอสมาชิกทีมแต่ละคนทำ Challenge ครบทั้งหมดแล้วนำคะแนนของทุกคนในทีมมารวมกันเพื่อจัดอันดับ Ranking โดยอันดับที่ 1 ถึง 16 ในแต่ละสนามจะได้เข้ารอบ Grand Final ต่อไป ส่วนในรอบ Grand Final เราจะทำการแข่งขันในรูปแบบน็อกเอาท์และทำการแข่งจนได้ผู้ชนะเพียงทีมเดียวเท่านั้นที่จะได้ไปท้าดวลกับนักฟุตบอลสโมสรเชลซี พร้อมกับเชียร์สิงห์บลูแบบติดขอบสนามในนัดปิดฤดูกาลอีกด้วยครับไหนๆวันนี้อยู่กับนักฟุตบอลของสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดแล้ว ผมขอให้ทั้ง 3 คนสาธิต skill challenge ทั้ง 3 skill นี้ให้ดูได้ไหมครับ
ได้เลยครับ ไปดูกันครับ skill ที่ 1 passing ทักษะการส่งบอลเข้าจุดต่างๆ skill ที่ 2 shooting ทักษะการยิงบอลนิ่ง และ skill สุดท้าย crossbar ทักษะความแม่นเปิดบอลชนคาน เพียงสแกน QR code เพื่อเข้าสมัครกิจกรรมหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook สิงห์ World of Football ครับ แล้วเจอกันครับ
แล้วเจอกันครับ